ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้มีเมนูนะครับยำหอยนะครับ นี่เป็นหอยนานะครับ นี่ต้มมาเรียบร้อยนะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นหั่นมาเรียบร้อยนี่ครับ โอ้โหวันนี้ยำเหมาะๆเลยครับ นี่มีเครื่องปรุงมามีอะไรครับ มีพริกป่นครับข้าวคั่ว น้ำปลาเนาะ มะนาวครับดูมะนาวเริ่มเทิมเลย ป่าโทดูครับเลมอนกันใหญ่เลยครับ อ่ะผงชูรสเหี่ยน้อย อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์เนาะตะไคร้พริกสด อันนี้ผักชีต้นหอม ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าใบมะกรูดกับอ่าหอมแดงนะครับ นี่ใส่ไปด้วยกันเลยครับไปเดี๋ยวลงมือเลยครับนี่ปรุงแบบยากครับนี่ พริกป่นข้าวคั่วน้ำปลามะนาวนะครับไปเดี๋ยวใส่เครื่องแป๊บนึงครับเอามาครับพริกป่นครับ ลงไปเลยครับพริกป่น ป่น ข้าวคั่วครับ ไปเลย น้ำปลากันนะครับน้ำปลา ใส่ลงไป อือหือ มะนาวครับ เลมอน เม็ดใหญ่เลยอือหือดูครับ ดูน้ำ อือหือดูสุดยอดเลยครับ อือวันนี้ผมผมมีขาตั้งกล้องเฉพาะกิจนะครับ โอเค เดี๋ยวคนเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับอือหือ ผงปรุงรสเอ้ยชูรสเหี่ยน้อย ยำนี่มันต้องขาดมาได้ครับสุดยอดเลย อือหือเอาครับเดี๋ยวก้นก่อนนะครับเดี๋ยวก้นไม่พอครับเดี๋ยวเอาเครื่องใส่เมลูนครับเดี๋ยวก้นได้ตีก่อนเด้อครับ โอ้ท่านผู้ชมปรุงเรียบร้อยแล้วครับเข้าตีแล้วครับมาเอา หอมแดงใบมะกรูดลงเลยครับ ใส่ไปด้วยกันหั่น แล้วก็มีตะไคร้เสริมให้หน่อยครับตะไคร้กับพริกสดเนาะ ใส่ลงไป ดูครับ อือหือ ดูครับก้นก้นให้เข้ากัน พักโรยหน้าหน่อยชุบ เออ สุดยอดเลยครับนี่ ยำหอยครับท่านผู้ชมโอ้กินหอมสดหอมมะนาวหอมน้ำปลา หอมมะนาวสดๆน้ำปลาสดๆผงชูรสสดๆดูครับ อืมหน้าตาน่ากินก่อน สุดยอด เสียดายเนาะแบบมีพริกจี้ฟ้าแดงครับถ้ามีจี้ฟ้าแดงนี่ใส่ตัวนี้สีสันมาเลยนะครับนี่ดูครับ ยำหอยไปครับเดี๋ยวก้นก่อนครับเดี๋ยวตักให้พอนะครับ สุดยอดเลยหอมสดครับนี่ครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับ ยำหอยแซ่บๆเลยครับวันนี้สุดยอดเลยครับ หอมพริกป่นมะนาวข้าวคั่วครับจานบะเริ่มบะเทิมเลยครับ นี่ครับไข่มีหอยนาหอยจุบหอยนี่ก็ลองไปยำพอครับสูตรนี่สุดยอดครับ หอมโซะๆเลยครับลองไปเนี่ยไปทำกันพอเด้อครับวันนี้ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ